อาญาสวรรค์ บทที่หกสิบสอง เริงชัยวงโรจน์แซงนิ่งตริตรองอยู่ครู่หนึ่ง แล้วพูดเป็นเชิงแนะนำออกความเห็นอย่างปรารถนาดี ได้ครับ ขวัญยี่หวาจะได้ไม่ต้องสงสัยที่ผมผิดนัด เรื่องนี้ไม่รู้ว่าจะขอบพระคุณพี่เริงยังไงดี ชายหนุ่มผู้เห็นผิดเป็นชอบเพราะอำนาจรักพาซื่อ คิดขอบอกขอบใจพี่ชายของเขา เริงชัยลอบยิ้มเหยาะอยู่ในหน้าขณะที่กล่าวเตือนว่าแกไปดูคุณแม่สิ ป่านนี้ท่านแต่งตัวเสร็จแล้วกระมัง ครับ เริงยศรับคำแล้วเดินออกไปจากห้องนั้นอย่างว่าง่าย หากเขาหันหลังกลับมามองดูพี่ชายสักนิด เขาจะคงพบกับความสงสัยประหลาดใจอย่างเอกอุ เมื่อแลเห็นรอยยิ้มและสายตาของเริงชัยที่มองดูเขา นายเรืองยศเอ๋ย ฉันอยากจะบอกแกเสียนักว่าอย่ามาขอบอกขอบใจอะไรฉันเลย ฉันต่างหากที่ควรขอบใจแกที่แกช่วยให้ทุกสิ่งทุกอย่างลุล่วงลงด้วยดีจนฉันไม่ต้องทำอะไร ชั่วแต่ไปรับขวัญยี่หวาไปหาความสุขเท่านั้น กว่าแกจะกลับขวัญยี่หวาก็คงเป็นพี่สะใภ้ของแกไปแล้ว เจ้าน้องหน้าโง่ อีกครู่ต่อมาเริงชัยก็ได้ยินเสียงรถแล่นออกไปจากเขตบ้าน เขาจึงรีบผุดลุกขึ้นยืนพร้อมกับปราดไปชะโงกดูที่หน้าต่าง ครั้นแลเห็นว่าผู้ที่อยู่ในรถคันนั้นเป็นมารดากับน้อง เขาก็ยิ้มออกมาอย่างปิติตื่นเต้น เฮ้อ ไม่นึกเลยว่าแผนการขั้นแรกมันจะผ่านไปอย่างง่ายดายถึงเพียงนี้ มันยังอยู่แต่เพียงขั้นสุดท้ายเท่านั้น หากแม่หนูน้อยขวัญยี่หวายาจิต ยอมไปบ้านดาวคะนองกับนายเริงทุกอย่างก็ไม่มีปัญหา ยี่หวายอดรักโปรดตกลงไปกับฉันเถิด โลกทั้งใบจะได้เป็นของนายเริงชัยเสียที เขาเตรียมสร้างวิมานแมนไว้อย่างสวยสดงดงาม พร้อมกับจัดแจงอาบน้ำชำระร่างกายและแต่งกายอย่างพิถีพิถันเป็นพิเศษ ต่อจากนั้นเขาก็เดินผิวปากและห่ำเพลงลงมายังห้องนั่งเล่น พลางต่อโทรศัพท์ไปหาโพธพงศธรตามแผนที่เขากำหนดไว้ ครั้งแรกเขาได้โทรศัพท์ไปที่พงศธร แต่ก็ไม่พบโพธและได้รับรู้จากคนใช้ว่าขณะนี้โพธอยู่ที่บริษัทสหสัมพันธ์พาณิชย์ ซึ่งเป็นบริษัทหุ้นส่วนของท่านเจ้าคุณบิดาเขา เริงชัยก็โทรศัพท์ไปที่นั่นอีก ซึ่งครั้งนี้เขาได้พูดกับโพธสมความตั้งใจดวงตาทั้งคู่ของเริงชัยเป็นประกายเรืองโรจน์รอยยิ้มอย่างผู้มีชัยผุดขึ้นที่มุมปากของเขา เมื่อได้ยินฝ่ายโน้นบอกมาหลังจากที่เขาได้ยื่นความจำนงไปกับผู้รับสายครู่หนึ่งว่า ฮัลโหล นี่ผมโพธครับ ยินดีที่ผู้พูดเป็นนายโพธพงศธร เริงชัยกรอกเสียงต่อไปด้วยเสียงเคล้าเสียงหัวเราะ เอ๊ะ นั่นใครพูด โพธถามอย่างสงสัย ทั้งนี้ก็เพราะเขาจำเสียงของเริงชัยไม่ได้ เพราะไม่ได้พูดกันมาเป็นเวลาเกือบสิบปี ประการสำคัญก็คือ เขาไม่คาดคิดว่าผู้ที่พูดมาเป็นเริงชัยนั่นเอง และหลงคิดว่าเป็นเพื่อนคนใดคนหนึ่งของเขาแกล้งเย้ามา ส่วนทางด้านนายวงโรจน์นั้นพอได้ยินโพธถามก็ส่งเสียงหัวเราะอย่างขบขัน พร้อมกับถามไปด้วยความเย้ยเยาะว่า อะไรแกจำเสียงเพื่อนเก่าแก่ของแกไม่ได้หรอกหรือในโพด จำไม่ได้น้ำเสียงที่ถามของเริงชัยทำให้เสียงของโพดห้วน ฮือจำไม่ได้จริงๆหรือว่าแกล้งทำเป็นจำไม่ได้กันนะ เขาเหยาะเย้าเรื่องอะไรฉันจะต้องแกล้งทำว่าจำไม่ได้ โพดกระชากเสียงย้อนถามเพราะเคืองขึ้นมาเร็วๆจะเรื่องอะไรก็เรื่องที่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแกไม่เคยชนะฉันเลยนะสิอ๋อว่ายังไงฉันพูดแค่นี้แกพอจะจำได้หรือยังว่าเพื่อนรักของแกคนนี้เป็นใครความจริงคนอย่างแกไม่น่าที่จะความจำเสื่อมเลยนี่นาในโพด เริงชัยเน้นเสียงหนักเมื่อกล่าวคำว่าเพื่อนรัก อันเป็นเหตุให้ชายหนุ่มผู้อยู่ปลายทางโน้นมีใบหน้าเคร่งดวงตาเป็นประกายวาโรจน์กรามทั้งคู่ขบกันแน่นจนเป็นสันนูน อ้าวทำไมเงียบไปละพ่อเพื่อนรักช็อกไปแล้วหรือยังไงไม่รู้ว่าผู้ที่กำลังพูดอยู่กับแกเป็นใคร นายวงโรจน์ถามไปอีกเมื่อเห็นว่าทางฝ่ายโพดเงียบงันไป เริงชัยโพดคำรามเสียงเครียด ชายหนุ่มเจ้าเล่ห์หัวเราะเสียงดังราวกับได้รับความขบขันเสียเต็มประดา โอ้ยเรียกเสียตกอกตกใจทีเดียวในโพดจ๋าความจำของแกไม่เลวเลยพ่อเพื่อนรัก แกมีธุระอะไรกับฉันนเริงชัยโพดถามเกือบเป็นตวาด เบาหน่อยสิในโพดเสียงของแกทำให้แก้วหูของฉันลั่นเปรี้ยทีเดียว เริงชัยยั่วเย้าอย่างใจเย็นฉันอยากรู้ธุระของแกแต่ฉันก็ไม่มีเวลามากพอที่จะทนฟังเรื่องไร้สาระที่แกกำลังพูดอยู่ แกอย่าเพิ่งใจร้อนนาโพดนานๆเราจะได้พูดกันสักครั้ง บอกธุระของแกมาดีกว่าเริงชัย และหากธุระนั้นสำคัญแกจะโทรมานัดพบฉันก็ได้นี่ฉันยินดีที่จะพบแกมากกว่าจะพูดกันทางโทรศัพท์อย่างนี้ นายพงศธรพูดเป็นเชิงท้าทาย อ๋อฉันต้องบอกแน่แกอย่าวอรี่ไปหน่อยเลยความจริงฉันไม่มีธุระอะไรกับแกมากมายหรอกเพียงแต่จะโทรมาแสดงความยินดีกับแกเท่านั้นในฐานะที่แกเป็นเพื่อนเก่าของฉัน แสดงความยินดีเรื่องอะไร เสียงของโพดยังคงห้าวห้าวห้วนห้วนดุจเดิม ก็เรื่องที่แกจะแต่งงานไงล่ะฉันได้ข่าวแกจะแต่งงานไม่ใช่หรือเริงชัยตอบพร้อมกับย้อนถามในตอนท้าย ใช่ ดูเหมือนเจ้าสาวของแกจะเป็นพันเพ็ญพงศธร ถูกแล้วโพดตอบรับอีกพร้อมทั้งคอยฟังคำโต้ตอบของเริงชัยด้วยหัวใจเต้นระทึกด้วยบัดนี้เขาเริ่มจะมั่นใจและแน่ใจยิ่งขึ้นว่าสิ่งที่เขาคาดคิดนั้นเป็นความจริง ฉันนึกแล้วไม่มีผิด ทำไม โพดถามสั้นๆ ไม่ทำไมหรอกนอกจากแกกับฉันมักจะไปคั่วจะผู้หญิงคนเดียวกันร่ำไปนะสิ บางคนก็ผ่านมือแกแล้วมาถึงฉันแต่นั่นก็ดูเหมือนจะมีอยู่เพียงคนเดียวคือยุพดีหลังจากยุพดีแล้วฉันเห็นว่าจะไม่ยอมให้ผ่านมือแกไปก่อนแน่ หยุดนะแกอย่าเอายุพดีมาเอ่ยอ้างอีกเธอบริสุทธิ์เกินกว่าที่ปากชั่วๆของแกจะเอ่ยถึงโพธตวาดเสียงลั่นอย่างลืมตัวหากเริงชัยอยู่เบื้องหน้าเขาแล้วโพธคงจะปราดเข้าขยี้เพื่อให้แหลกลานไปคามือเริงชัยหัวเราะอย่างใจเย็นโพธยิ่งโกรธแค้นเพราะคำพูดของเขาเพียงใดเขาก็ยิ่งสุขสมใจเพียงนั้น โธ่อย่าเพิ่งโมโหโทโสสินายโพธฉันเพียงแต่ขอยืมชื่อเมียของเรามาเป็นตัวอย่างเท่านั้น ชายเจ้าเล่ห์เหยาะยันเมื่อลงเสียงหนักกล่าวคำว่าเมียของเราไอ้มนุษย์อุบาทชาติชั่วฉันฉันอยากฆ่าแกนัก โพธคำรามอย่างแสนโกรธแค้นอย่าเอะอะไปหน้าในโพธขายหน้าเขาเปล่าๆถ้าบังเอิญใครแอบมาได้ยินเข้าแทนที่เขาจะไม่รู้ก็เลยรู้กันพอดีว่าเมียแกก็คือเมียของฉันรวมทั้งผู้หญิงที่แกจะแต่งงานด้วยตลอดไปจนถึงผู้หญิงที่แกรักไม่มีใครรอดหลุดมือฉันไปหรอก พูดจบเริงชัยก็วางหูลงเสียก่อนที่โพธจะพูดว่าอะไรพร้อมกันนี้เขารีบพารถออกไปรับขวัญยี่หวาที่บ้านคุณชื่นชมโดยด่วนและคิดคำหนึ่งถึงโพธว่าฮึ ป่านนี้เจ้าโพธมันคงฮึดฮัดหงุดหงิดงุ่นง่านอยู่คนเดียวกว่ามันจะไหวตัวรู้ทันขวัญยี่หวายอดยาจิตของมันก็ตกเป็นสมบัติของเราไปแล้ว ขวัญยี่หวาพิทยายุทธรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยเมื่อแลเห็นว่าผู้ที่มารับเธอเป็นเริงชัยแทนที่จะเป็นเรืองยศตามที่ได้ตกลงนัดหมายกันไว้แต่ต่อมาความรู้สึกอันนั้นก็ได้อันตรธานไปจนหมดสิ้นเมื่อได้ยินเริงชัยอธิบายให้เธอเข้าใจด้วยกิริยาท่าทางที่ปราศจากร่องรอยของความพิรุธว่า เรืองเขาวานให้ผมมารับคุณขวัญยี่หวาแทนครับเพราะบังเอิญผมไปหาเพื่อนมาและจะต้องผ่านมาทางนี้ส่วนเขาเห็นจะไปรับคุณประภากับคุณมัทนีแล้วก็จะเลยไปที่บ้านดาวคะนองเลย ความจริงคุณเรืองยศไม่ควรรบกวนคุณเริงชัยเด็กสาวพูดอย่างเกรงใจโอ้เปล่าครับเรืองไม่ได้รบกวนอะไรผมเลยในเมื่อผมเองก็จะไปร่วมสนุกกับพวกคุณเหมือนกัน วงโรจน์ผู้มากเล่ห์พูดด้วยเสียงอ่อนโยนท่าทางสุภาพและก่อนที่เด็กสาวจะพูดว่าอะไรเขาก็ได้พูดขึ้นมาอีกเป็นเชิงเตือนว่าคุณขวัญยี่หวาเสร็จเรียบร้อยหรือยังครับ เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเช่นนั้นเชิญครับเขาผุดลุกขึ้นยืนเชื้อเชิญขวัญยี่หวาไปขึ้นรถของเขาที่จอดอยู่หน้าประตูบ้านซึ่งเด็กสาวได้พาซื่อก้าวลงไปในหลุมที่เขาขุดล่อไว้ทั้งนี้ก็เพราะเธอไม่ได้เฉลียวใจคิดว่าเริงชัยจะวางแผนการชั่วช้าทำลายเธอถึงแม้เธอจะสงสัยแคลงใจว่าแท้จริงแล้วเขาคือต้นเหตุที่ทำให้น้าสาวของเธอสิ้นชีวิตไม่ใช่โพธพงศธรดังที่เธอหลงปักใจเชื่อในครั้งแรกก็ตามแต่นั่นอาจจะเนื่องมาจากการชิงรักหักสวัสดระหว่างเขากับโพธขวัญยี่หวาไม่มีโอกาสล่วงรู้ว่าเธอเป็นยอดปรารถนาของเริงชัยซึ่งคนอย่างเขาเมื่อปรารถนาสิ่งใดแล้วก็มักจะใช้เล่ห์กระเท่ช่วงชิงเอาสิ่งนั้นมาเป็นของตนให้จงได้ไม่ว่าจะเป็นด้วยวิธีใดชาติกำเนิดและตระกูลอันสูงส่งบางครั้งก็ไม่อาจที่จะช่วยอะไรได้หากว่าบุคคลผู้นั้นได้นำเอาจิตใจอันโฉดชั่วติดตัวมาแต่กำเนิด ขณะที่ขับรถคันงามของเขาไปสู่จุดหมายนี้เรืองชัยได้ลอบมองโลมไล้ไปทั่วร่างน้อยงดงามที่อยู่ในชุดติดกันสีนวลจุดน้ำตาลซึ่งนั่งอยู่เคียงข้างเขาของขวัญยี่หวาที่เต้นระทึกไปด้วยความลิงโลดปิติตื่นเต้น เมื่อคิดว่าอีกไม่กี่สิบนาทีข้างหน้าเขาก็จะมีโอกาสได้เป็นเจ้าของเรือนร่างนี้แล้วอย่างสมบูรณ์ อ่า ความแรกรุ่นและสวยสดบริสุทธิ์ของขวัญยี่หวาจะหอมหวนสักเพียงไหนหนอและเมื่อทั้งเรือนร่างของเด็กสาวผู้นี้มีแต่สิ่งน่าแนบชิดเชยชมขวัญยี่หวาฉันจะไม่ขอรักใครอีกนอกจากเธอหากกลืนกินเธอได้ฉันจะเก็บเธอไว้ในอกทีเดียว เขารำพึงด้วยหัวใจที่กำเริบร้อนไปด้วยฤทธิ์รักแรงรันจวน ส่วนทางด้านโพธนั้นหลังจากที่ได้รับโทรศัพท์จากเรืองชัยแล้วความโกรธแค้นขุ่นเคืองในอดีตก็กลับลุกโชติช่วงขึ้นในหัวใจอีกวาระหนึ่งพร้อมกันนี้เขาก็ปักใจเชื่อมั่นว่าพ่อของเด็กในท้องของพันเพ็ญนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเรืองชัยวงโรจน์ศัตรูคู่แค้นของเขา เรืองชัยเราควรจะได้พบและพูดกันอีกสักครั้งอย่างลูกผู้ชายฉันควรจะพบกับแกก่อนที่ฉันจะแต่งงานกับพันเพ็ญเพราะผู้หญิงที่แต่งควรจะเป็นแกไม่ใช่ฉัน โพธเตรียมที่จะไปพบและพูดกับเรืองชัยให้กระจ่างเกี่ยวกับเรื่องพันเพ็ญเขาพร้อมที่จะกระทำบางอย่างลงไปเพื่อรักษาเกียรติของพงศธรที่ได้ถูกเรืองชัยเหยียบย่ำลงเป็นครั้งที่สองพร้อมกันนี้พอหวนคิดถึงถ้อยคำบางประโยคของเรืองชัยใบหน้าของโพธต้องบึ้งตึงขึงเครียดดวงตาเป็นประกายวาวโรจน์กรามขบกันแน่นราวกับจะแหลกละเอียด อย่าเอะอะไปหน้าในโพธขายหน้าเข้าเปล่าๆถ้าบังเอิญใครแอบมาได้ยินเข้าแทนที่ใครเขาจะไม่รู้ก็เลยรู้กันพอดีว่าเมียของแกก็คือเมียของฉันรวมทั้งผู้หญิงที่แกจะแต่งงานด้วยตลอดไปจนถึงผู้หญิงที่แกรักไม่มีใครรอดหลุดมือฉันไปได้หรอกเสียงเย้ยเยาะบอกความมีชัยของเริงชัยก่อนที่จะวางหูลงยังคงดังรุกเร้าอยู่ในโสตประสาทของโพธพงศธร ตลอดไปจนถึงผู้หญิงที่แกรักไม่มีใครรอดหลุดมือฉันไปได้หรอก ชายหนุ่มพึมพำเบาๆและในวินาทีต่อมานั้นเองเขารู้สึกสังหรณ์ใจและสะดุดใจอะไรบางอย่างในถ้อยคำเหล่านั้นทั้งรู้สึกห่วงใยขวัญยี่หวาของเขาขึ้นมาอย่างรุนแรง ผู้หญิงที่แกรักมันจะเป็นไปได้ไหมหนอที่เริงชัยรู้ว่าฉันรักขวัญยี่หวาถ้าเจ้ามนุษย์อุบาทมันรู้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับขวัญยี่หวาเล่า โพธตั้งปัญหาถามตนเองครั้นแล้วเขาก็ไม่อาจที่จะทนนั่งทำงานต่อไปได้ความห่วงใยระลึกถึงนางสาวพิทยายุทธทวียิ่งขึ้นในที่สุดเขาก็ตัดสินใจไปพบเธอที่บ้านของคุณชื่นชมทั้งเตรียมยกเอาท่านเจ้าคุณบิดาไปเอ่ยอ้างเพื่อรับเธอกลับพงศธร ด้วยความห่วงใยในตัวเด็กสาวที่เขารักโพดพารถคันงามของเขามุ่งไปสู่จุดหมายปลายทางเบื้องหน้าด้วยอัตราความเร็วที่ค่อนข้างสูงแต่กระนั้นก็ยังไปถึงที่นั่นเมื่อเรืองชัยรับขวัญยี่หวาออกไปจากบ้านแล้วเป็นเวลาสิบห้านาทีเศษสีหน้าและแววตาของโพดเปลี่ยนแปลงไปในทันทีเมื่อเขาถามถึงขวัญยี่หวาแล้วได้รับคำรายงานจากแม่ปลายว่าคุณคนที่ชื่อเรืองชัยมารับคุณขวัญยี่หวาออกไปจากบ้านเมื่อครู่ใหญ่ๆนี่เองค่ะ เขามารับไปไหนกันแม่ปลายรู้ไหมโพดรีบซักถามจนเกือบจะลืมหายใจพร้อมทั้งรู้สึกนึกขวางและรำคาญความอึดอัดยืดยาดของหญิงมีอายุที่ว่าจะตอบเขาได้ก็กินเวลาหลายนาที เอไปไหนกันดิฉันลืมไปแล้วค่ะดิฉันทราบแต่ว่าคุณยี่หวากับคุณมัทนีคุณประภาว่าจะไปทำอะไรทานกันที่บ้านคุณเรืองยศ คุณเรืองยศมัวไปรับคุณประภากับคุณมัทนีเลยให้คุณเรืองชัยมารับคุณยี่หวาแทนค่ะ เอาละฉันเข้าใจแล้วแต่แม่ปลายลองคิดดูอีกทีสิว่าเขาไปทำอาหารทานกันที่ไหนบ้านวงโรจน์ของคุณเรืองยศใช่ไหมโพสสอบถาม ไม่ใช่หรอกค่ะบ้านที่จะไปกินกันนี่ดิฉันได้ยินว่าใช้พักผ่อนชั่วคราวแต่ดิฉันจำไม่ได้จริงๆว่าอยู่ที่ไหนค่ะ ชายหนุ่มพยักหน้ารับรู้โดยไม่ได้พูดอะไรอีกนอกจากจะขอตัวกลับเมื่อออกจากบ้านของคุณชื่นชมโพดรีบขับรถตรงไปที่ตู้โทรศัพท์สาธารณะแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ที่สุดเพื่อต่อพูดไปยังบ้านประภาครั้นพอรู้จากเด็กรับใช้ว่าประภากำลังเตรียมตัวจะออกไปดูภาพยนตร์กับมารดาของเธอเขาก็เริ่มเอะใจจิตใจกระวนกระวายหมดความสุขขณะที่รอคอยการมารับสายของเด็กสาวผู้นั้น ฮัลโหลประภาพูดค่ะคุณประภาหรือครับนี่ผมโพดพูด ค่ะเด็กสาวรับคำและเฝ้ารอคอยรับฟังคำพูดของอีกฝ่ายหนึ่งอย่างสงสัยแต่ก็ไม่กล้าซักถามว่าเขามีกิจธุระอะไรกับเธอ ผมทราบจากยุหวาว่าวันนี้คุณจะไปทำอาหารทานกันที่บ้านคุณเรืองยศไม่ใช่หรือครับ โพดเรียบเคียงถามไปและเฝ้ารอคำตอบของประภาด้วยใจเต้นแรงระรัวและในวินาทีต่อมานั้นเองใบหน้าของเขาก็ต้องถอดสีเผือดมือที่ถือหูโทรศัพท์ก็สั่นระริกเมื่อได้ยินประภาตอบว่าใช่ค่ะแต่คุณเรืองยศให้มาบอกเลิกเมื่อเช้านี้เองเพราะเธอต้องไปทำธุระต่างจังหวัดกับคุณแม่ด่วนขอยกไปทำสัปดาห์หน้าค่ะคุณโพธคงเตรียมจะไปรับยี่หวากระมังคะ ครับเขารับสมอ้างไปตามเรื่องพลางถามถึงมัทนีว่าแล้วคุณมัทนีคุณเรืองยศก็บอกงดเหมือนกันค่ะ เออบ้านของคุณเรืองยศอยู่ที่ไหนคุณประภาทราบไหมครับเขาพยายามทำเสียงให้เป็นปกติเมื่อถามไปด้วยเกรงว่าเด็กสาวจะสงสัยคุณเรืองยศบอกว่าอยู่ทางดาวคะนองค่ะคุณเรืองยศบอกว่าเป็นบ้านชั้นครึ่งทาสีฟ้าน่ารักคุณแม่ของเขาซื้อไว้ในราคาไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวนี้มีคนมาให้ราคาเป็นเรือนแสนแล้วค่ะเพราะที่สวยอยู่ริมถนนประภาเล่าตามที่รู้ซึ่งได้ให้ประโยชน์แก่โพธไม่ใช่น้อยก่อนที่เขาจะวางหูลงเมื่อพูดกับประภาและโพธก็กลับมาขึ้นรถและขับไปแถวดาวคะนองเพื่อค้นหาบ้านชั้นครึ่งทาสีฟ้าซึ่งเขาคิดว่ามันคงจะไม่เกินความสามารถของเขาถ้าบ้านนั้นอยู่ริมถนนดังที่ประภาบอก เรืองชัยถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับยี่หวาฉันจะไม่ยอมไว้ชีวิตของแกเป็นอันขาดฉันพร้อมแล้วที่จะเป็นผู้ร้ายใจอำมหิตในเมื่อแกได้ทำลายสิ่งที่ฉันรักและหวงแหนแกขยี้หัวใจและเหยียบย่ำเกียรติยศของฉันตลอดมา โพธประกาศก้องอยู่ในใจดวงตาของเขาลุกวาวยังไม่เคยเป็นมาก่อน เรืองชัยวงโรจน์ตื่นเต้นยินดีจนแทบจะระงับไว้ไม่อยู่เมื่อแลเห็นน้ำส้มขันอึกสุดท้ายได้ผ่านเข้าลำคอขาวผ่องของขวัญยี่หวาทั้งนี้เพราะว่าขวัญยี่หวากำลังจะก้าวไปสู่จุดหมายอันเดียวกับพันเพ็ญในเวลาไม่ช้านี้ โอ้ความหวังของเขาอยู่ใกล้แค่เอื้อม ป่านนี้คุณเรืองยศกับพวกนั้นยังไม่มาอีกขวัญยี่หวาพูดเบาๆคล้ายรำพึงกับตนเองระหว่างที่นั่งสนทนาอยู่กับเรืองชัยที่ตรงระเบียงซึ่งใช้เป็นที่รับแขกไกลๆผมสงสัยว่ารถของนายเรืองจะเกิดไปเกเสียที่ไหน เรืองชัยทำเป็นเดาและลอบสังเกตดูอากัปกิริยาเด็กสาวดิฉันอยากจะไปช่วยยายแกทำอะไรในครัวบ้างขืนคอยพวกนั้นกว่าจะมาคงจะช้าแย่ค่ะขวัญยี่หวาหมายถึงยายสีที่งุ่มง่ามจัดของอยู่ในครัวเดี๋ยวก็ได้ครับรอเขาอีกสักครู่หากไม่มาผมจะลงไปเป็นลูกมือคุณขวัญยี่หวาด้วย ต่อจากนั้นเรืองชัยก็ชวนเด็กสาวสนทนาถึงเรื่องอื่นเสียพอเวลาผ่านไปขวัญยี่หวาก็เริ่มรู้สึกผิดปกติหูของเธอเริ่มอื้ออึงได้ยินเรืองชัยพูดไม่สู้ถนัดนักซ้ำหนังตาหนักอึ้งราวกับมีอะไรทวงถึงแม้เธอจะพยายามเบิกบังคับมันไว้นอกจากนี้กำลังแขนขายังอ่อนเปลี้ยแต่อย่างไรก็ตามขวัญยี่หวาก็ผ่าซื่อคิดว่าอาการเหล่านี้เกิดขึ้นเอง ดิฉันรู้สึกเหมือนจะเป็นลมค่ะเธอตัดสินใจบอกเรืองชัย เห็นจะเป็นเพราะอากาศวันนี้อบอ้าวเกินไปนั่นเองเดี๋ยวผมจะไปขอยาดมของยายสีมาให้ เขาแกล้งกุลีกุจอไปหายาให้เด็กสาวแท้จริงแล้วเขาลงไปสั่งสำทับหญิงชราไม่ให้ขึ้นไปยุ่งยากบนเรือนและให้ตามีสามีของแกไปเปิดหลังท้ายรถหยิบขวดวิสกี้ที่เขาแอบซุกซ่อนไว้มาเปิดออกดื่มย้อมหัวใจให้กล้าแข็งแม้จะมั่นใจว่าเมื่อกลับขึ้นไปขวัญยี่หวาก็เปรียบด้วยลูกไก่อยู่ในกำมือเธอจะไร้เรี่ยวแรงแม้แต่จะเบี่ยงกายหนีเขา